สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil Marvel Studio เริ่มเดินหน้าประชาสัมพันธ์ The Marvels หนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องสุดท้ายของปีนี้แล้ว ซึ่งเปิดฉากด้วยการลงข้อมูลหนังและภาพใหม่ของหนังในนิตยสาร Entertainment Weekly ฉบับล่าสุด ภาพใหม่ของหนังเนี่ยจะแสดงให้เราเห็นบรรดาตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นบรีลาสัน ในบทกัปตันมาเวลหรือแครอนเดนเวอร์ส เทโยนาเพลิสในบทโฟตอน อีมันเวลานีในบทมิสมาเวล ซามูเอล เอล แจ็กสันในบทนิกฟิวรี่ และกูสเมลที่เป็นชาวเฟอร์เกน และซาอี้เอชตันในบทดาเบน นักต่อสู้ปฏิวัติ ขาดไปเพียงแค่นักแสดงหนุ่มพักซอจุน ในบทที่ยังเป็นความลับ และเป็นพันธมิตรกับแครอนนะครับ ตามข้อมูลนะครับ The Marvels เนี่ยจะเป็นภาคต่อของกัปตันมาเวล ตามชื่อเดิมของหนังก็คือกัปตันมาเวลสองนั่นเอง แต่ความจริงแล้วเป็นทั้งภาคต่อของ WandaVision Miss Marvel และ Secret Invasion ที่กำลังจะฉายใน Disney Plus ตอนนี้ด้วยนะครับ เรื่องราวในหนังเนี่ยเกี่ยวข้องกับการที่กัปตันมาเวล โฟตอน และมิสมาเวล มีพลังพิเศษที่คล้ายๆกันก็คือเกี่ยวกับแสงนะครับ กัปตันมาเวลเนี่ยมีความสามารถในการดูดซึมพลังงานและปล่อยลำแสงโฟตอน โฟตอนมีความสามารถในการควบคุมสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าได้ ส่วนความสามารถของมิสมาเวลก็คือการควบคุมเอาแสงเนี่ยมาสร้างเป็นอาวุธ หรือสร้างเป็นสิ่งต่างๆได้ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า สาม คนนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันยังไง และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ